Panic บริษัทผลิตซอฟต์แวร์ที่พัฒนาโปรแกรมบนระบบปฏิบัติการ Mac และแอปพลิเคชันบน iOS มายาวนานกว่า สิบห้า ปี และยังเป็นผู้ผลิตเครื่องเล่นเกมพกพา Playdate ได้เผยแพร่ภาพเครื่องต้นแบบ prototype ของเครื่องเล่นเพลง iPod ของ Apple เป็นครั้งแรกหลังจากที่เก็บไว้นานกว่า ยี่สิบ ปี iPod นะครับ เปิดตัวครั้งแรกก็เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันหนึ่ง หรือประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ โดย iPod นั้นเป็นเครื่องเล่นเพลงที่ได้รับความนิยมที่มีจุดเด่นในเรื่องของรูปทรงที่สวยงาม มีวงล้อ Click Wheel สำหรับสั่งการ และมีหน่วยความจำเป็นไฟล์เพลงได้มากที่สุดในตลาด จนพลิกทำให้ Apple นั้นกลายเป็นบริษัท ไอ ที ระดับโลกในเวลาต่อมานั่นเอง โดย มิสเตอร์ Cabel Sasser นะครับหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Panic ที่เป็นเจ้าของเครื่องต้นแบบนี้ ได้เผยแพร่เรื่องราวผ่านทางเว็บบล็อก Panic Blog โดยเขาได้กล่าวว่าที่เขานำออกมาเผยแพร่ในคราวนี้ก็เพราะว่าเขารอโอกาสที่จะเผยแพร่ต้นแบบในวาระครบ ยี่สิบ ปีของ iPod โดยเครื่องต้นแบบนี้นะครับเคยอยู่ในคลังของบริษัทมาเป็นเวลานาน และเคยถูกตั้งโชว์ที่ล็อบบี้ในออฟฟิศสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมในระยะเวลาหนึ่งด้วยนะครับนอกจากนี้เขายังเผยด้วยนะครับว่าเครื่องเกม Playdate ที่เขาผลิตก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก iPod ทั้ง Click Wheel และรวมไปถึงวิธีการจัดเก็บข้อมูลที่สามารถดัดแปลงเป็นฮาร์ดดิสก์เก็บข้อมูลแบบพกพาได้